เกิดจากความภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทย เป็นกำลังใจ ช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วย
อาจารย์คะต้องมาพูดกันต่อว่า ตอนนี้อาจารย์เห็นว่าเป็นงานฝีมือซึ่งต้องใช้ความประณีตมาก
ครับ
อย่างนี้ค่ะเวลามียอดออเดอร์มาเยอะๆสั่งซื้อมาเยอะๆการผลิตจะเพียงพอกับความต้องการเหรือคะอาจารย์
อันนี้ต้องพูดอย่างว่าในเชิงหัตถกรรมนะเป็นงานฝีมือต้องใช้เวลานะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะสั่งกันเป็นลักษณะของมีเวลากำหนดให้เช่นว่าสิบห้าวันสามสิบวันครับ
อ๋อ ค่ะแต่ละชิ้นงานใช้เวลานานไหมคะโดยเฉลี่ย
คือในการทำเนี่ยเราจะเป็นชิ้นเนี่ยเขาเรียกขึ้นเป็นล็อตนะเป็นล็อตก็คือเป็นชุด
ค่ะ ค่ะ
ชุดไซส์นี้เขาสั่งถึงว่าห้าสิบขอนเราก็ทำขึ้นมาใช้เวลาประมาณสักสิบถึงยี่สิบวันก็เสร็จครับ
ค่ะ อ๋อเราจะได้ชิ้นงานแล้วเป็นขอน
เป็นขอนครับ
อาจารย์คะในส่วนของแต่ละขอนเนี่ยคนเดียวทำหนึ่งชิ้นงานทั้งหมดหรือว่าแยกกันทำแต่ละส่วน
ครับว่าเป็นการแยกทำเพราะว่าขั้นตอนของวัตถุดิบคือสังเนี่ยอาจจะมาในหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นว่าอาจจะต้องมีการตกแต่งขัดกลึงนะครับขัดกลึงแล้วจึงเกิดความสวยงามก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลักษณะของกลุ่มขัดกลึง
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะทำรับงานไปทำแต่ก่อนที่จะรับเราก็ต้องสอนให้เขารู้จักการขัดกลึง
อืม ค่ะ
คือให้ความรู้เขาก็จะมีอีกกลุ่มในการขัดกลึงนะครับ
ค่ะ
พอมาในกลุ่มต่อไปเนี่ยก็พอขัดกลึงเสร็จก็ต้องมาดูต่อคัดคุณสมบัติลักษณะพิเศษของสังเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ก็จึงเข้าสู่กระบวนการของอีกกลุ่มซึ่งมีเป็นลักษณะของการติดลวดลายต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งใช้สูตรปูนปั้นเมืองเพชรนะครับ
ค่ะ
ของโบราณจริงๆเนี่ยเขาจะใช้ทองคำแท้ๆอัญมณีแท้ๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งเข้าไม่ถึงเลยครับในเรื่องของต้นทุนนั่นคือแพงมาก
อืม ค่ะ
ครับขอหนึ่งอาจจะตกเป็นทีขอละหลายๆแสนบาทตรงนี้จะเข้าไม่ถึง
อ๋อ ค่ะ
จึงเอาความรู้ในเรื่องของการทำและก็ต่อยอดในภูมิปัญญาในเชิงช่างก็เอาความรู้เรื่องของศิลปภรณ์เนี่ยมาต่อยอดแล้วทำเติมเต็มแล้วก็เรา
ค่ะ อืม
เอาลูกค้าจะได้เข้าถึงอันนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะต้องยอมรับว่าสินค้าที่เราเห็นเนี่ยต้องมีความเปราะบางความประณีตเพราะว่าสวยงามมากเลยถูกไหมคะอย่างนี้แพคเกจจิ้ง
ครับ
หีบห่อเนี่ยอาจารย์จะใช้ยังไงคะปัจจุบันนี้
ก็ส่วนใหญ่เราก็คงจะยึดถือในลักษณะของความแตกต่างของงานศิลปกรรมอันนี้ถือว่าอยู่ในกลางฮะไม่ถึงกับเปราะแตกหักง่าย
ค่ะ
นั้นแต่เราต้องคำนึงถึงลวดลายต่างๆซึ่งมีความละเอียดอ่อนช้อย
อาจารย์บอกมันแข็งแรงจริงแต่ว่าผู้ดูผู้ซื้อ
ครับ
มันคือเป็นสินค้าที่ต้องระวังในความรู้สึกเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือบางทีเนี่ยก็เหมือนเพชรพลอยซึ่งเป็นของแข็งแต่คนชมส่วนใหญ่ก็จะมองต้องระวัง
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะกลัวตกกลัวแตกไม่คุ้มนะที่ซื้อมา
นะครับ เพราะ ครับ เพราะไปอยู่ในความรู้สึกว่าเป็นของมีค่าแต่จริงๆแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีความทนุถนอมในของมีค่าอยู่แล้ว จึงมีความรู้สึกว่าในความรู้สึกว่ามันเปราะแตกหักง่าย
ค่ะ
ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
แต่ที่เราจับได้แต่เราทนุถนอมเท่านั้นแต่แค่ความรู้สึกแท้ที่จริงแล้วสังเนี่ยเป็นของที่คงทนนะไม่เช่นนั้นคงจะอยู่เป็นถึงอาณาจักรธราวดีไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม
เจ็ดแปดร้อยปีถึงพันปีครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ในส่วนแพคเกจจิ้งที่เราเห็นข้างบนเนี่ยที่อาจารย์เห็นคือจะเป็นกระจกใส
ครับ
เป็นกรอบ นอกจากนั้นมีแบบอื่นอีกไหมคะ
ครับมีสองลักษณะครับแพคเกจิ้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นโชว์เนี่ยเขาต้องการไปโชว์เราก็จะใส่กล่องกระจก
ค่ะ ใสๆ
นะครับ
สวยๆ อ่ะ มองเห็นเลย
ถ้าเป็นลักษณะจะฝากของเดินทางไกลๆเราก็ใส่กล่องกำมะหยี่
ค่ะ อ๋อ
กันกระแทกกันอะไรแพคเกจิ้งเราต้องอ่าสวยๆด้วยและมีมาตรฐานด้วย
ค่ะ สวยๆด้วยมาตรฐานแล้วก็คือสามารถดูแลสินค้าเราได้เป็นอย่างดี
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
อาจารย์คะอย่างนี้อาจารย์ออกบูธที่ไหนจำหน่ายที่ไหน
อ๋อใน
ปกติจำหน่ายที่ไหนเอาในเมืองเพชรก่อนจำหน่ายที่ไหนคะ
ครับ ในเมืองเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีลักษณะของวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีโอท็อปจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หัวหินในท้องถิ่นใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีลูกค้าลักษณะของตัวตัวแทนหรือเครือข่ายซึ่งเป็นลูกค้าเกี่ยวกับทำศิลาภรณ์มาแต่แต่ดั้งเดิมก็
อืม ค่ะ
ก็ก็มีการขายทางทางอิเล็กทรอนิกส์อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไรนะฮะเกี่ยวกับ เว็บเว็บอะไรต่ออะไรนะครับครับ
อ่า ก็มีหมดเลยนะคะค่ะ
ครับก็มีหมดแล้วก็ไปนำเสนอที่เมืองทองบ้างจังหวัด นำเสนอใน ในในเรื่องโรดโชว์บ้างหลายๆที่ครับ
อืมค่ะ ก็ถือว่าเครื่องประดับไทยของอาจารย์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับไทยประยุกต์ที่ทันสมัยณปัจจุบัน แต่ถ้าสมมติเมืองทองเนี่ยแน่นอนเราขายและต่างพื้นที่นะครับ เหนืออีสานกลางใต้ภูมิภาคต่างๆ อาจารย์ได้ไปออกบูธบ้างไหมคะ ได้ไปนำเขาเรียกว่าอะไรของดีเมืองเพชรไปโชว์ให้ต่างถิ่นรู้จักหรือเปล่าคะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่เลยครับ <laughs> เป็นหน้าที่เลยครับ
<laughs> ค่ะ
คือลักษณะเป็น ในจังหวัดเนี่ยได้คัดเลือกนะเขาว่า เครื่องประดับไทยประยุกต์โดยเฉพาะ สังมงคลนี่นะครับ
ค่ะ
เป็น เค บี โอ คือได้คัดเลือกคัดสรรเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วใน ในในลำดับที่ว่ามีการนำสื่อเสนอก็อย่างที่ที่ที่เห็นเห็นนะครับมีการประชาสัมพันธ์นะครับตรงจุดนี้และเป็นเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งว่าในความเชื่อคตินิยมเนี่ยเป็นที่สนใจแต่ชาวบ้านหรือว่าคู่ค้าอาจจะยังเข้าไม่ถึงว่าจะซื้อที่ไหนและที่สำคัญที่สุดมีแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
ค่ะ
มีแห่งเดียวเป็นผลิตภัณฑ์แห่งเดียวที่สังมงคลมีที่เดียวในประเทศไทยนั่นคือเอกลักษณ์พิเศษครับ
อืม ปัจจุบันนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ไม่มีที่ไหนทำเลยเหรอคะ
ไม่มีที่ไหนทำเพราะถือว่าเราได้พัฒนารูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยครับ
โอ้โห อย่างนี้อาจารย์คะ การจำหน่ายเนี่ย อาจารย์บอกว่ามีแห่งเดียวในไทย ขายในไทยเนี่ยแน่นอน
ครับ
ต่างประเทศล่ะคะ มีเริ่มหรือยังคะ ลูกค้าต่างชาติส่งออก
คือสังมงคลเนี่ยอยู่ในระดับของลูกค้าส่วนใหญ่ระดับกลางกับบนนั่นคือระดับกลางกับผู้ที่มีฐานะสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ราคาค่อนข้างจะสูงอ๋อค่ะ
ถูกต้องครับเพราะว่า
คือมีข้อจำกัดละ เรื่องราคาค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับฉะนั้น
ค่ะ
ชาวต่างประเทศที่รับเนี่ยรับส่วนใหญ่แล้วก็ก็ก็คือหมายว่าคนเมืองไทยเนี่ยมีพี่มีน้องมีอะไรก็แล้วแต่มีเพื่อนฝูงจะจัดเป็นชาวต่างประเทศและหรือชาวต่างประเทศ
ค่ะ
มาแวะเวียน พอเขาถามประวัติที่เขาคุยกันสื่อสารกันรู้เรื่องเขาก็ซื้อไปเพราะถือว่าค่าเงินเขาสูงกว่าเราเยอะนั้นไม่แพงสำหรับเขา
ค่ะ เมืองนอกเขาชอบอยู่แล้วที่อาจารย์บอกว่าชอบงานที่เป็น
ถูกต้องครับ
handmade นะคะชอบที่ทำมือมากกว่านะคะอาจารย์คะอย่างนี้ภูมิปัญญาของเราต้องบอกว่าอาจารย์บอกว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยตรงนี้ย้ำนะคะมีแห่งเดียวในประเทศไทยณวันนี้
ถูกต้อง ครับครับ ครับ ครับ ณวันนี้
อาจารย์คะอย่างนี้เราจะสืบทอดสิ่งเหล่านี้ในเมื่อเรามีแห่งเดียวเวลาสมมติเวลาสูญหายไปอาจจะหายไปเลย
ครับ
อาจารย์จะสืบทอดยังไงนอกจากลูกศิษย์อาจารย์แล้ว
คือตรงนี้นะฮะพอเราไปนำเสนอเนี่ย
ค่ะ
เข้าถึงประชาชนก็มีผู้ที่สนใจเยอะมาก
ค่ะ
และก็อยากจะเรียนรู้ด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นตรงจุดนี้เราจึงเปิด การอบรมสมมติเกินเป็นเป็นเปิดเปิดการสอน
ค่ะ
ด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรก็แล้วเราก็นัดหมายให้มาเรียนเพราะผมจะสอนเรื่องการทำศิลปภรณ์และไปต่อยอดในเรื่องนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับและก็ยังสอนอีกว่านอกเหนือจากตรงจุดนี้แล้ว ท่านที่อยู่ภาคไหนไม่จำเป็นทำผลิตภัณฑ์สังอย่างเดียวอาจจะหายากแล้วก็อาจจะเป็นราคาแพงสูงทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ท่านเอาภูมิปัญญาความเป็นเอกลักษณ์เมืองเพชรช่างเมืองเพชรนี่ครับปูนปั้นแบบเนี้ยปูนกดลายแบบเนี้ยไปติดผมเคยแนะนำสี่ภาคภาคแรกทางอีสานมีโปงลางผมก็เอาเอาลายไทยไปติด
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
อ่าอ่าถ้าเป็นอะไรนะทางทางเหนือนะฮะ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่า
ตรง
โตกนะฮะเอาลายไทยไปติดภาคใต้ก็นก
อ๋อ
กรงนกนะฮะเอาลายไทยไปติดครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์บอกว่านี่เป็นฝีมือช่างเมืองเพชรเลยที่ต้องอนุรักษ์ไว้อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ณปัจจุบันนี้อาจารย์เคยคิดว่าจะนำเสนอหลักสูตรนี้เข้าไปบรรจุในเรื่องของการเรียนศิลปะไทยเป็นเรื่องเป็นราวไหมคะ
ถูกต้องครับ ครับผม ครับ ครับคือในขณะ
เฉพาะเลยนะเฉพาะเลยนะคะอาจารย์
ครับ ในขณะนี้นะครับผมก็เป็นคณะกรรมการส่วนหนึ่งของ ศิลปหัตถกรรมเขาเรียกว่าศิลปหัตถกรรมของสพทที่กรุงเทพผมได้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<coughs> ทำแผนการสอนและก็จะเป็นรูปเล่มออกมาโดยกระบวนการที่ให้เลือกเรียนเขาเรียกวิชาเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะอ๋อก็คือทำเป็นหลักสูตร
ถูกต้องครับ
อ่าเป็นเรียนจริงจังแล้ว
ครับ
อาจารย์คะในความเป็นคนเมืองเพชรณวันนี้กับสินค้าโอทอปของอาจารย์เครื่องประดับไทยประยุกต์อาจารย์มีความภูมิใจยังไง
คือเริ่มแรกเลยเนี่ย <coughs> ผมชอบภูมิใจในเรื่องว่าเราอยู่ในท้องถิ่นภูมิปัญญาของเราตรงนี้
เออ ค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์เมืองเพชรและนำเสนอเหมือนกับว่าเรามีดีอะไรจะไปนำเสนอแล้วก็กำลังบอกให้เขาทราบว่าเออเขาควรจะมาเที่ยวบ้านเรามาเอาของอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับเราเป็นเจ้าบ้านแล้วแขกมาเป็นเรื่องธรรมดาในในในสังคม
อืม ค่ะ
ตอนนี้ในเรื่องของความภูมิใจหลากหลายตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะลักษณะว่าควรจะเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักด้วยนะครับอันนี้ก็จะเกิดความสำลิดผลที่ว่านอกจากความภูมิใจแล้วนอกจากเห็นคุณค่าตรงนี้เราควรที่นำเอาคุณค่าซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไม่ใช่ของใคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นมรดกของประเทศของชาติของเชื้อพันธุ์ของเราฉะนั้นผมก็ยินดีเสมอนะว่าเรื่องเหล่านี้ควรจะหรือสนใจ
ค่ะ
นะครับมาเลยครับอย่างอย่างบางทีผมก็นั่งเคยเป็นวิทยากรในเพชรบุรีผมตำหนิหลายๆคนว่า
ค่ะ
<coughs> เหมือนใกล้เกลือกินด่าง
ค่ะ
คนบ้านเราเหมือนกับลูกเนี่ยพ่อแม่ทำงานแต่ไม่สนใจ งานของพ่อแม่
อ่าค่ะ
อ่าแล้วก็จะไปไปอย่างอื่นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าก็เอาคนต่างถิ่นยังสนใจฝีมือเราแต่คนในเมืองเพชร
ถูกต้องครับ ครับ
อ่า ก็เข้าใจได้ อาจารย์ช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์ค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหน ถ้าสนใจจะเรียน สนใจจะซื้อสินค้า
ครับกลุ่มเครื่องประดับไทยประยุกต์นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าจุดเด่นเอกลักษณ์ เป็นของสูงส่งและมีค่าในทาง ศาสนพิธีความเชื่อคตินิยม เราจะเห็นว่า มีผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์มากมาย ที่ให้เราได้เลือกแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย งานประเภทนี้ซึ่งรวมไปทั้งหมดเรื่องเกี่ยวกับมงคลทั้งสิ้นซึ่งเป็นคตินิยมที่ดีด้านบวก ถ้าสนใจหลากอยากจะเรียนหรือจะต้องการความรู้หรือต้องการสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ครับก็ยินดีครับก็ติดต่อมาที่ผมนะครับอาจารย์ลงชัยม่อมจิตกลุ่ม เครื่องประดับไทยประยุกต์ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก ห้า สี่ สี่ เจ็ดครับก็โทรมาหรือว่าจะติดต่อกันในทางใดหลายรูปแบบก็ยินดีและถือว่าเรามาร่วมกันส่งเสริมวัฒนธรรมและความเป็น สินค้าท้องถิ่นหรือโอท็อปของเราให้เจริญรุ่งเรืองตรงนี้ผมถือว่าเป็นหน้าที่ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ทางรายการรู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะถือได้ว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปในวันนี้นะคะ เป็นงานหัตถศิลป์นะคะ ที่ควรค่าแก่การรักษาไว้อย่างยิ่ง เป็นการสะท้อนชีวิตนะคะ ของช่างเมืองเพชร ชาวเพชรบุรีได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญค่ะ สิ่งเหล่านี้จะไม่สูญหายหากทุกคนนั้นให้ความสนใจ และที่สำคัญค่ะ ร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้ อย่าลืมนะคะ มาเมืองเพชรก็แวะมาหาอาจารย์ได้นะคะ แวะลองมาดูสินค้า มาหาซื้อสินค้าก็ได้ วันนี้เราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love Otop เรามาชอบใช้ของไทย ทั้งจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มากมีของดีๆ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครๆ เกิดจากความภาคภูมิใจ และทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วย